สวัสดีครับ ด้วยลักษณะขององค์พระพุทธเมตตาประชาไทยที่มีขนาดใหญ่สูงถึง 32 เมตร แต่มีเพียงพระบาทเล็กสองข้างที่รับน้ำหนักทั้งหมด ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าโครงสร้างองค์พระมีความมั่นคงแข็งแรง จึงต้องมีการทดสอบการรับแรงลมและแรงแผ่นดินไหวที่อาจมากระทำต่อองค์พระ โดยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือ AIT ครับ
องค์พระพุทธเมตตาก็มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะฮะเลยทำให้ต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแรงลม แล้วก็แรงแผ่นดินไหวที่กระทำกับโครงสร้างดีเป็นพิเศษ วิธีที่จะทำให้ได้อย่างนั้นเนี่ยก็คือทำแบบจำลองขนาดเล็กๆเนี่ยใส่เข้ามาในอุโมงค์ลมที่สามารถจำลองลมธรรมชาติได้เหมือนจริง เราก็จะสามารถวัดแรงลมได้สมบูรณ์ ถ้าเราพบว่าจุดไหนมีปัญหาหรือมีจุดอ่อน เราก็จะแจ้งกลับไปที่ทางผู้ออกแบบ
นอกจากการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการทดสอบการรับแรงลมขององค์พระแล้ว AIT ยังทำการทดสอบการรับแรงแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะเวลา 1,000 ปีอีกด้วยครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์